วันนี้จะพามาชม Isuzu Highlander ขนาดล้อเดิมเป็นขอบ สิบหก ค่ะ วันนี้ลูกค้าตั้งใจมาเปลี่ยนแม็กพร้อมยาง แต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอารุ่นไหนดี ก็เลยจะลองถอดเทียบให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ จะได้เห็นชัดๆ ตัดสินใจได้ง่ายๆนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งปล่อยมา ก็จะเป็นตัว Highlander ปี สองพันยี่สิบสอง ขนาดขอบ สิบแปด ตัวนี้เป็นตัว Top Max Two Tone ค่ะ สวยมากๆเลย และอีกตัวนะคะที่จะลองเทียบคือล้อ Mu X ขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สามารถใส่ได้เลยค่ะ ลูกค้าจะได้เห็นชัดๆนะคะ จะได้ตัดสินใจง่ายค่ะ ในส่วนตรงนี้ทางร้านสามารถติดตั้งได้ หากมีปัญหาเรารับผิดชอบทุกๆกรณีค่ะ ขอให้ลูกค้ามั่นใจและเชื่อใจในร้าน ลูกค้าเลือกเป็น Highlander ขอบ สิบแปด รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ และตัวนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ชุดละ สองหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาอาจจะมีขึ้นลงหลังจากนี้ค่ะ ล้อและยางของที่ร้านจะเป็นป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ นี่คือสภาพยางค่ะ ยางที่ติดมายังเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ค่ะ ยางก็จะเป็นเบอร์เดิมเลยค่ะ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ สำหรับตัวอื่นนะคะ Mu X ก็จะอยู่ที่ชุดละ สองหมื่นเก้าพัน ค่ะ เป็นขนาดขอบ ยี่สิบ และตัว Highlander ขอบ สิบแปด แม็กสีบอลสีอัลลอยตัวนี้ก็จะอยู่ที่ชุดละ สองหมื่นสามพัน บาท ยางที่ติดมาจะเป็นสเปคเดียวกันขนาดเดียวกันค่ะ แดงถอดศูนย์เหมือนกัน เรียบร้อยค่ะ ท่านนี้ลูกค้าเดินทางมาจากสมุทรปราการ ขอบพระคุณมากๆค่ะ